นะคะ
มาถึงแล้วเดี๋ยวเราเดินแจกเนาะ
อีหยัง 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 กกอกกินได้ปะ
เอามันไกลมือ เธอ มันไกล
อันนี้คือ FC ใครอ่ะสนับสนุนมา
FC กับตา
FC กับตันนะคะสนับสนุนมา
เราไม่ได้เปิดเลยนะ
โอ้ข่อยบ่มักหน้านี่มักหน้านี่
นานี่เฮลตี
โอ้ยซีฟู้ดซีฟู้ด
ไม่คนละหน้า
เบิ่งซื้อ ไม่ได้ซีบนะมั้ง
เดี๋ยวให้ภาพมาก่อน
จะเบิ่งไป
รอภาพก่อนรอเจ้าภาพก่อนข่อยขึ้นมานางถึงมองแถบอันนี้
เอา
มีหน้าหาว่าเอี้ยนไหม
มันกี่ชิ้น
อ้าวนี่นะอีหยังแม่ตอมมันนี่นะ
ซีฟู้ด
เบิ่งหนาก่อนอย่าเบิ่งอย่าเบิ่งคนอย่าท้าว่าเอียน
ถาด
อันนี้หาว่าเอี้ยนซีฟู้ด
ละหกชิ้น
รู้จักใช่บ่
อันนี้เจ้าภาพเรานะเจ้าภาพนะคะ
อ๋อไม่ผมไม่ใช่เจ้าภาพ
พ่อไปไหนละ
น้ำลายพี่หก
FC
ครับผม FC เลี้ยง
FC ของพี่กัปตันนะคะตันดัมซิ่ง
น้ำลายหกแล้ว
จักขาดนี่
มาเราไปแจกกันเลยไหม ครบเปล่า
มาบ้าน ถ้าไม่ถ่ายเหรอ
ถ่ายลงคลิปอยู่ดีนะ
เอา
แจก
ถ่ายเก็บไว้ก่อนพี่กลับบ้าน
พ่อไปไหนแล้วอ่ะ
แจก
มา
แจกแบบไหนแบบชิ้นใช่ไหม
เดี๋ยวไปเอากล้องก่อนนะ
ชิ้นชิ้น
ครับผมเดี๋ยวเราไปแจกกันทุกคนเลย
เดี๋ยวเดินแจกเลย
อืม
ไหน FC
นะ
คลิปนี้นะอัปเดตล่าสุดนะครับผมก็
เอาเจ้าคือไปนั่งจังสั้นยาย
พิซซ่ามาถึงแล้
ฝากกดให้แม่
ว
มันออกไปไม่ได้
เดี๋ยวเราจะเดินทางไปแจก
โอ้
ไม่เอาไหมเอามา
นี่นะคะ ความมุ่งมานะของยูทูบเบอร์ของเรา
เป็นชิ้นเลยนี่แม่นี่เขาตัดแล้ว
บ้านแล้วบอก
ย่าเขาตัดแล้วแม่หยิบเลย
เอาโซซิโร่เดี๋ยวบัดนี้ดีใจ
เขาก็เก็บไว้นับคน
เอาถาดตรงนี้หกคนนะเออเอา
เอาไว้นี่นะเออ
หกคนไว้หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่
พอพร้อม
ห้า
เดี๋ยวผมปิดแล้วก็ขึ้นคลิป
หก กระปานนี้ค่ะ
พอนี้ก็ท้อง
ใหม่ดีกว่า
ของกัปตันเหรอ
กับควายมันนาน
เปล่าครับของผม
มันจะชิ้นกับหกชิ้นคุณได้
หกชิ้นหกชิ้นถาดละหก
แบ่งกันให้ทั่วถึงนะคะ
เออพ่อก็สองเจ้าก็
กันนั้นแล้วห้าว เพื่อที่มันจะได้ทั่วถึงเนาะก็ให้เขา
อืม
อีคุณนี้
หยิบไปเลยคนละชิ้นเนาะ
เออ
หมดที่ไหนเราก็แกะกล่องใหม่ที่นั่นเนาะ
ไม่ด่าก็คงได้นอนนี่
ไปกัน
เดี๋ยวเราจะไปแจกพิซซ่ากัน
ไปนะคะ ไปแจกพิซซ่า
เอาก่อนเลยไหมเธอเธอไม่ชอบหน้านี้โอ้เธอชอบหน้านั้น
มาจะเอานู่นแหละ
น้องกับตัน
ไม่ชอบหน้าที่ยังยื่นมาให้อยู่
นี่นะคะ
มีซอส
โอ้
เอาคือให้ข่อยก่อน
ย
เอาซอสให้ก่อนนะ
หมู่เอา
เอากระเท่ารอนั่นเด้
อันนี้หน้าอะไรคุณ
มาสร้างว่า
คอยว่าแมนบัวขาว
พอลลี่
อันนี้หน้าฝนใช่ไหม
คุณพอลลี่นี่หน้าอะไรหน้าฝนเหรอ
อันนี้ไม่รู้หน้าอะไรนะ
หน้าฝนเหรอนุ
หน้าฝนครับ
โอ้ยกัปตัน
น่าจะเป็นหน้าแม่ตอบ
หนู
อยู่ไสอะน่ะเอาขอ
หน้าตาไม่น่ากินพิซซ่าได้
พริกนะ โอ้ยขอแนวห้วยเนี่ย
จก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 เอา
ขอแนวโห้ยมาซะ
ให้กระจุกบัน
ก็เห็นแล้วของข่อย
เออจกเอา
อ่า
ใครเห็นก็จก
มันคืออะไรนี่นะ ไม่รู้จักอีก เขาเรียกว่าปลาหมึก
ใส่ไปโหลด
ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน
เขาหอยมากก็คือใส่ไปเลยโหยโหยโหยไป
ไม่รู้ มันเขาเรียกว่าปลาหมึกแห้ง
เต็ม
คนเลยอุตส่าห์ว่าแต่มันย่ำปลาหมึก
ฮะ โอ้ยเสียยี่ห้อเขาเมด
โอ้ย
บอกออกซื้ออีก
ไม่มันก็เค็มอร่อย
อ้าวเขาให้โห้ยใส่พิซซ่าบ่ให้โห้ยใส่กางเกง
ก็สิได้กินกางเกงน้ำ
หมักพริกเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยใส่เต็มกางเกงนึง
ออริกาโน่ มันต้องใส่นะไม่ใส่ไม่อร่อย
เอารู้จักน้ำอหย่างกันนะ
โอ้ยออริกาโน่
ว่าไหม ออริกาโนออริกาโนคืออะไรอ่ะ
ออริกาโน่มันเป็นนี่ว่ามันเป็น อันนี้ที่ให้กลิ่นหอมนะ
เหมือนผักชีอะไรอย่างงี้เหรอ
เหมือนผักชีเหมือนลูกผักชีเหมือนพวกนั่นแหละ
นะคะ นี่นะ
แต่มันจะหอมกว่ามันจะเป็น
นี่ผู้รู้นะเขาบินตรงมา
ของทางฝรั่งก็กินกับพิซซ่าโดยเฉพาะ
เขาบินตรงมาจากปารีสเลยนะคะนี่
ครับผมก็ เกิดอยู่ปารีส
<laughs> อิตาลีปารีสนะเมืองพิซซ่าเนาะ
ก็ประมาณนั้นครับ
ก็
ก่อน
มาเมืองไทยนานหรือยังคะนี่
ก็มาตั้งแต่ 22 ปีที่แล้วครับผม
อ๋อก็เลยเปลี่ยนสีผิวไปแล้วนะคะปกติถ้าเป็นคนขาวเนาะ
ครับผม ก็ แต่ก่อนก็อยู่ยุโรปก็จะขาวครับขาวจุนพูนเลยครับ
นะคะจูนพูนนะคะ
ครับผมก็มาอยู่ที่ไทยครับแดดไทยมันร้อน
<laughs> เปลี่ยนสีผิวไปเลยนะคะ
ไปหมดเลยครับผม
ค่ะแล้วคิดจะกลับประเทศไหมคะ
แล้วก็น่าจะ ก็ไม่น่าจะกลับครับผม
รักประเทศไทยแล้วเนาะ
ครับผม
<laughs> ค่ะขอบคุณมากนะคะ
สีนี้ก็น่าจะถาวรแล้วล่ะครับผมเปลี่ยนไม่ได้เลย
<laughs> ค่ะเราไปดูการแจก
กินพิซซ่าก็ต้อง
พิซซ่า <laughs> เขาต้องบีบเหรอ
บีบอย่างนี้
ทำไมไม่งั้นมันเข้าปากไม่ได้
แมน
มันจะใหญ่ไปเนาะ
แมนครับ
วิธีการกินเนี่ยเห็นไหมคนที่เขาเคยกินเคยทานมานะคะเขาจะรู้วิธีการกินเนาะ
ครับผม
นะคะกินให้ดูหน่อยนะคะ <laughs> อาย
<laughs>
โอ้
โอ้
ยยังมีการอยากอายอยู่ป่านนี้แล้วเอา กินโชว์หน่อย
กินคำน้อยๆล่ะ มันไม่ยืด
มา มันไม่ยืดชีสมันเย็นแล้ว
อร่อย อร่อย
ชีสเย็นแล้วนะอร่อยเนาะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณบ่าวนุนะ โอ้ โอ้ นะกินเป็นกับเขาอยู่บ่
ลองเบิ่งลองเบิ่งซื่อๆบ่สู้หมูย่างหมูสักตับ
ลองเบิ่งบ่ ฮะ
บ่สู้ย่างหมูสัก
อ่านบ่สู้ยากอันหมูหันสังตามเด้อเพิ่นว่านะ
อันนี้มันขึ้นชื่อซื่อๆดอกสักขึ้นป้ายดอก
<laughs> เดี๋
แข่งโลดครับ
ยวอีกไม่นานอีกไม่นานช่างตั้มจะขึ้นป้ายหมูหันนะหมูหันช่างตั้มนะ เดี๋ยวรอเคลียร์อะไรหลายๆอย่างก่อนเนาะพ่อนิ่มเนาะ เราก็ยังติดต่อองค์ปู่ก็ยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวพอเคลียร์องค์ปู่อะไรเสร็จเรียบร้อยโอ๊ยมันยัง <laughs> บ่มีไผแย่งดอก <laughs> มันเอาเข้าหมดคำเลย <laughs> น้ำตามน้ำตามเร็วจะติดคอ
รถเด็ด
โอ้ยหนอ เปิ้นกะย่านคนแย่งบ่เอาม่มเข้าเทื่อเดียวนะพี่น้องคุณนะ
มันจะได้อร่อยคำเดียว
อ๋อมันจะได้อร่อยเนาะ นี่นะคะ
ทานแล้วแล้วก็
โอ้ยเอาไปจัดไปคนละชิ้นสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะ <laughs> นะคะ
รูดนิ้วจังเลยกับแขน
<laughs> นี่ตลาดอินโดจีนนะไม่กี่ร้อยเอง
โอ้ย
<laughs> ใส่เพื่อความสวยงาม
ไม่เอาอ่ะไม่เอาได้อย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ
ยายไปซื้อตลาดอินโดจีนแล้วมาเปลี่ยนอันนี้ได้ไหม
มาไม่ได้
บอกว่ายายไปซื้อตลาดอินโดจีนยายก็จะไปซื้อตลาดอินโดจีนแล้วเปลี่ยนแผนนี้อ่ะน่าจะดีนะยายว่า
สลึงตีโป่งสลึงตีโป่ง <laughs> ค่ะ ได้กินหรือยังได้กินหรือยัง
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
อร่อยไหม
ก็ได้อยู่ประมาณนึงนะครับไม่รู้ว่าหน้าอะไรด้วยเนี่ย
หน้าอะไรฮาวายเอียนเปล่า
ไม่แน่ใจ น่าจะมีหลายหลายหน้าอยู่นะ
สวัสดีค่ะ ช่องไหนเนาะ
ชาแนลค่ะ
อันไหนนะคะ
ปอชาแนลค่ะ
ที่ไปกินข้าวกันอยู่สวนยาง
ไปปีนรถอยู่น้ำกันเลยจำกันบ่ได้แล้วนะ
เหรอ
อ๋อ
แต่งรถนะ
ไปมัดโบไงนะคะ
<laughs> ฮะ
จนที่ตกรถ
ค่ะสวัสดี FC คุณวอรี่นะคะจันหอม Channel คนไหนไม่มาเยี่ยมบ้านมาเยี่ยมด้วยนะ
ค่ะ
แต่งรถ
ค่ะ
คะนะคะกินพิซซ่าด้วยกัน
โอ้ยอัน
บ่ได้หลับได้นอนเนาะ
YouTube เปิดหลายพี่น้องก็รู้จักกันทั่วถึงนะ
หลาย 65 60ช่อง
<laughs> นะคะ เออใช่ใช่ใช่นะคะ โอ้ยวันนี้ก็ได้เจอหน้าค่าตาหลายหลายช่อง
ฝากช่องด้วยครับทางนี้หน่อยครับฝากช่องก๊อกก๊อกนิวด้วยครับ
ค่ะผู้หลอดด้วยนะคะก็ก๊อกนิวนะคะ เป็นช่องที่มาช่วงแรก ๆ เลย
ครับ
มาติดตามชีวิตลุงพลแรก ๆ เลยพี่น้องเลย มายังมาเชียร์พอลลี่กับพี่ตั้มให้เปิดช่องด้วยนะ ตอนนั้นยังไม่ได้เปิดช่องนะ
ครับ ครับ
สนับสนุนช่องพี่พงษ์นะคะก็ก๊อกนิวด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับน้องพอลลี่กับช่างตั้มนี่น่ารักเสมอ
โอ้ขอบคุณค่ะนะคะ <laughs> มากระถึกยองเลยพี่น้องเอ้ย
น้อง
ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ อ้าว
ครับ
ลุงวางเป็นไง
อร่อย
อร่อย เคยกินปะ เคยอยู่ได้เนาะ
เคยอยู่
เคยอยู่นะ แต่นานๆได้กินทีเนาะ ก็ขอบคุณ FC กัปตันนะคะ ที่มาแจกพิซซ่าวันนี้เนาะนะคะ ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ค่ะนะคะ ไม่ได้ไลฟ์สดเหรอ
ลงแล้ว
ลงแล้วนะค่ะ มากับใครลุงวัง
มากับเพชรปัด
อ๋อ มากับพี่บัตรแล้วก็ แอดเบนซ์มาไหมไม่ได้มา
เราไปนั่งแทน ไม่มา ฝั่งนู้นดีไหมนะ
อืม
หลังช่างตั้ม
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พอลลี่ ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ